เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารเรียนรวมและศูนย์วัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกปฏิบัติการและประเมินทักษะ The Trainer หลักสูตรการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมรุ่นที่ สอง โครงการนี้มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศที่ผ่านการฝึกอบรม Train the Trainer หลักสูตรการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมรุ่นที่ สอง จำนวน สี่สิบ คน เข้าร่วมการฝึกปฏิบัติการระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างคณาจารย์ให้สามารถบ่มเพาะนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นบัณฑิตนักคิด นักสื่อสารและนักประสาน รวมถึงนักสร้างนวัตกรรมที่มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง และเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย โดยผู้ที่ผ่านการอบรมจะได้รับการขนานนามว่าหน่วยซิลวิศวกรสังคม ซึ่งหมายถึงผู้สอนที่คิดอย่างเป็นระบบและรอบด้าน สามารถจัดการอารมณ์ของตนเองและผู้อื่น ให้เรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติอย่างมีความสุข และกระหายการพัฒนาตัวเองตลอดชีวิต โอกาสนี้อาจารย์กัญญพัฒน์บุญล่ำ อาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้ารับมอบเกียรติบัตรและเสื้อสามารถ ผู้ผ่านการทดสอบ และพร้อมกันนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุธาสินีสิริโภคาภิรมย์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ และประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นผู้แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีปิดด้วย